อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องเกลลี่ด้วยนะคะ กดเลยกดเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่เกดมีเบื้องหลังละครสั้นเรื่อง สะอาด vs สกปรกค่ะ มาให้น้องๆหนูๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่ลงคลิปเต็มไปแล้ว วันนี้เรามาดูเบื้องหลังสนุกๆขำๆปนฮาไปด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมจะไปดูแล้วก็กดไลค์แล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะ
สองสาม เร็วๆ และตอนที่พวกเราแสดงเป็นสกปรกห้ามทำตามนะคะหนึ่งสองสาม
และตอนที่เราแสดงเป็นสกปรกนะคะ ห้ามทำตามเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่งั้นโหนจะดูว่าเรา ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นนะคะ
หนึ่งสองสาม
ความสกปรกนะคะ ไม่ควรเอาไปลอกเลียนแบบนะคะ เพราะมันไม่ดีนะคะ
กดไลค์
กดไลค์แล้วไปดูกันเลยค่ะ
สองสาม
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับสกปรก vs สะอาดนะคะ
ไม่ ทุเรศมากเลยเอาใหม่เทคที่สองหนึ่งสองสาม
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับสะอาด vs สกปรกนะคะ สนุกกันไหมคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เอ้าขยับหัวขยับหางอะไรเนี่ยไม่จ้างอ้ายไม่จ้างอ้ายไม่จ้าง เพราะว่าหนูกลัวมือเลอะไงคะคุณแม่
เพราะว่าหนูกลัวมือเลอะเลยหนูกลัวมือเลอะเลยค่ะคุณแม่
กลัวมือลื่นเหรอลูก <laughs> กลัวมือเลอะเหรอหนึ่งสองสาม
จำไว้นะคะเพื่อนๆความสะอาดเป็นสิ่งที่ดีนะคะ และเยี่ยมด้วยนะคะ
ไลค์
แล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ